ปลุกประมงทุกรูปแบบขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ทั้งหมดครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารข่าวดีสำหรับเกษตรกรชาวประมงจากรองอธิบดีกรมประมงมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ให้ไวเลยครับรองอธิบดีกรมประมงปลุกประมงทั่วประเทศเผยแรงงานไทยประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านได้เงินเยียวยาเกษตรกรด้วยยังเปิดช่องทางประมงทุกรูปแบบให้ขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ด้านแรงงานพาณิชย์เฮลั่นดีใจรัฐบาลไม่ทิ้งกันครับ กรมประมงเป็นหนึ่งในทะเบียนเกษตรกรตามมติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือที่ประชุมครม.ที่มีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสาม ที่ได้อนุมัติมาตรการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทรวม สิบ ล้านครัวเรือน โดยจ่ายเงินเยียวยาให้เดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคม หกสาม เดือนละ ห้าพัน บาทรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับล่าสุดเกษตรกรประมงสามารถเช็คสถานะเกษตรกรออนไลน์ได้แล้วซึ่งผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์สำหรับเข้าไปกรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนเช็คสถานะทะเบียนเกษตรกรประมงได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับโดยนายบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในโครงการเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นอกจากผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ที่มีจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น ลำแล้วยังมีแรงงานประมงไทยในเรือพาณิชย์กว่า สองหมื่น คนกลุ่มนี้ในระบบมีทั้งหมดแล้วแต่ที่ยังไม่มีในระบบก็คือเรือประมงพื้นบ้านที่เพิ่งวัดขนาดไปมีกว่า ห้าหมื่น ลำเศษ ซึ่งจำนวนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งขึ้นทะเบียนเลยครับประชาสัมพันธ์ไปแล้วให้เจ้าของเรือนำเอกสารมารับรองให้เร็วที่สุดภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นี้ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการพิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม ครับ โดยตามระเบียบกรมประมงว่าด้วยการขึ้นทะเบียนเกษตรกรว่าด้วยการทำประมงจะมีการแบ่งเป็น หนึ่ง เจ้าของเรือที่มีทะเบียนกับ สอง แรงงานในเรือประมงซึ่งอย่างไรก็ดีขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่าการช่วยเหลือของรัฐบาลในครั้งนี้อยากจะช่วยเหลือให้ทั่วถึงครับแต่สำหรับกลุ่มที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนกรมประมงจะเร่งรัดให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้โดยเฉพาะประมงพื้นบ้านทั้งที่อยู่ในเรือประมงและประมงพื้นบ้านที่ไม่มีเครื่องมือประมงที่ทำมาหากินตามชายฝั่งเช่นออกไปทอดแหและที่ทำประมงเพื่อยังชีพก็จะได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงด้วยครับผู้สื่อข่าวได้ถามความรู้สึกของเกษตรกรไตเรืออ้วนซึ่งเป็นสมาชิกสมาคมประมงสมุทรปราการว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินเยียวยาให้ด้วยรู้สึกอย่างไร ซึ่งเกษตรกรชาวประมงย้อนตั้งคำถามว่าเป็นเรื่องจริงไหม ผมได้จริงๆหรือถ้าได้จริงผมก็รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งดีใจที่สุดนี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมซึ่งตอนแรกก็คิดว่าคงได้เฉพาะแค่เรือพื้นบ้านเท่านั้นเพราะผมเป็นแค่ไตเรือประมงพาณิชย์เท่านั้นจึงไม่ได้สนใจผมไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ด้วยผมดีใจจริงๆพูดไม่ถูกเลยขอบคุณจริงๆขอบคุณรัฐบาลสำหรับมาตรการนี้ครับ นี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าที่นำมาฝากกันในวันที่ แปด พฤษภาคม หกสาม เกี่ยวกับความคืบหน้าของมาตรการจ่ายเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทให้กับเกษตรกรครับ ซึ่งมีข่าวสารจากรองอธิบดีกรมประมง ที่แจ้งข่าวปลุกประมงทั่วประเทศให้รีบยื่นขึ้นทะเบียนรับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับกรมประมงภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เพื่อให้ทันตามมาตรการของรัฐบาลในการพิจารณาให้การได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้ด้วยครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ